กูไม่เบรคนะ ไม่เบรคนะ ไม่เบรคนะ
โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องเอกร้ายแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม BeamNG กันอีกแล้วนะครับเออวันนี้ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมาคลิปที่อะไรนะผมไม่เบรกไม่เบรกอืมไม่เบรกแล้วก็ชนไปเลยละกันนะครับคลิปนั้นมีคนได้ดูหรือยังครับโอเคเนาะวันนี้ผมเลยคิดว่าถ้าสุดเป็นรถคันอื่นล่ะที่ไม่ใช่รถกระบะนะครับเนาะจะเป็นยังไงนะถ้ารถไม่เบรกไม่เบรกแล้วไปชนนะครับเนาะอันนี้ตอนนี้เราก็อยู่กับกระบะคันสีน้ำเงินก่อนนะครับเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวเราจะลอง กับเจ้ากระบะสีน้ำเงินก่อนนะถ้าเบรกก็คงไม่ชนนะครับแต่นี่เราจะลองรถหลายๆคันถ้าไม่เบรกจะเป็นยังไงนะครับนะไป ไปแล้วตอนนี้ลองกระบะก่อนนะครับ ไม่เบรก โอ้ย ไม่เบรก <laughs> เฮ้อ <laughs> ครับเกิดการหลบกันเกิดขึ้นนะ อุ้ยหลบ อุ้ย อืมอืม <laughs> ชนเรียบร้อยนะก็ประมาณนี้นะได้ รถเรารถกระบะไม่เบรกนะครับนะโอเคเมื่อเฟอร์รารี่ไม่เบรกจะเป็นยังไงนะครับ มาแล้ว เป๊ะโอ้ไม่เบรกอืม โอเค ประมาณนี้นะครับโอ้เอาเอามาซาก็มากับเขาด้วย <laughs> เล่นกับความเล่นกับความนะครับอย่าซีเรียสนะครับ เมื่อรถบัสไม่เบรกนะจะเป็นไงนะไป โอ้โหช้าเชียวนะครับ เมื่อรถบัสไม่เบรก ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะรถแม่งช้า <laughs> เดี๋ยวรถบัสมาแล้ว ปึ๊บ รถบัสไม่เบรก โอ้ย <laughs> โอ้ยโอ้ย อืมอืมโอ้ย เมื่อรถบัสไม่เบรกก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เมื่อรถบัสไม่เบรกฉบับติดไอพ่นนี่ไอพ่นข้างมา ไปแล้ว ไม่เบรก กูไม่เบรก โอ้ กวาดเรียบ กวาดเรียบนะครับโอ้ย อุ้ย อืมไม่เบรกไม่เบรกเออ ทำได้อย่างงี้สิ โอ้ยเละเทะนะครับ โอ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วรถไปไปนู่นแล้ว โอ้ยยังคงซิ่งต่อไป ยังคงซิ่งต่อไป มาดูนะครับเมื่อรถขนน้ำมันไม่เบรกจะเป็นไง ไปละโอ้ยช้าช้า ไม่เบรกฮะไม่เบรก <laughs> ช้าไม่ได้ชน โอ้ย แล้วตามไม่ทัน อืมยังไง ไม่เบรกไม่เบรกแล้วกูกวาดด้วย มาดูดิพลังรถสิบล้อเป็นไง